สวัสดีครับ ทุ่งนาพาฝันนะครับ สวรรค์บนดินก็จะนำพาพี่น้องมาพบปะกันอีกเช่นเคย วันนี้วันที่ สิบเอ็ด นะครับพฤศจิกายนพศสองพันห้ร้อยหกสิบห้า จ่าไหวจะนำคลิปนี้บันทึกไว้เพื่อเป็นความทรงจำแล้วก็จะนำพาพี่น้องมา ชมวิถี แห่งความพอเพียงและหนทางการเอาตัวรอดนะครับ ความสุขที่ยั่งยืน เดี๋ยวไปดู กันได้เลยนะครับ
ทุ่งนาพาฝัน สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ ผู้เกื้อก่อ เศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดินทรัพย์สิน ทำกินอย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทางสายกลาง สร้างฝันด้วยตัวเอง สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืน บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เสริมสร้างรายได้ ความสุขทางใจ จ่าสวัยคอยนำพา ใฝ่ศึกษา หาความรู้มุ่งสู่ เกษตรพอเพียง แหล่งเรียนรู้ชุมชน วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บันทึกเรื่องราวจ่าสวัยให้จดจำ สิบกว่าปี รับใช้รั้วของชาติ เสียสละ อดทนคอยรักษา คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา แบกเป้ตลอดมา สองมืออย่างถือปืน มาถึงวันนี้ ที่ได้กลับสู่สามัญ ขอเดินตามฝัน เดินตามรอยพ่อ จะสานต่อ ไปให้ถึงฝัน
ถึงแม้ใครจะหาว่าผมบ้าก็ตาม กระผม จ่าสิบเอกไสวไกรศรี จะขอสืบสาน ตำนานเดินตามรอยพ่อ เศรษฐกิจพอเพียง จนกว่าชีวิต จะหาไม่ ครับ
สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืน บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเสริมสร้างรายได้ ความสุขทางใจ จะสวัยคอยนำพา ใฝ่ศึกษา หาความรู้มุ่งสู่ เกษตรพอเพียง แหล่งเรียนรู้ชุมชน วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บันทึกเรื่องราวจะสวาย ให้จดจำ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เป็นแค่นี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ